บ่งามว่า
เว้านะแม่ เฮ็ด เว้าไทยนะแม่
สบายดีนะ มื้อนี้เนาะมาเฮ็ดผมให้คนแก่ หนึ่งหัว สองหัว สามหัว เฮ็ดไปเฮ็ดมาแก่เมือ
ว่าจะบอก เขาบอกซื้อแนวกิน เขาซื้อแต่เฮ็ด
ฮะ เขาบ่ได้บอกชุดน้ำเนาะ เขาบอกซื้อเครื่องแกง ซื้อเครื่องแกงอะไรกัน
ว่าบ่บอก ไอ้เฮ้ย
กันลืมก่อน
ว่าได้ 10,000 เออ เออ
อ่ะ กันลืมเลยแต่แล้วเลย กินไปนั่นเอา เขาเฮ็ดใหม่แล้วก่อน ปูป้าเขาเอาขึ้นมาเทิงแล้ว เขาบ่ได้เฮ็ดแล้วอยู่มุมนั่น โอ้ ปูป้าเขาเอาขึ้นมาเฮ็ดบ่อนเฮาซื้อทุกอย่าง
ติ๊บไปเอ้ยหน่อยนึง
เขาย้ายแล้วอะ ตะกี้ป้าอยู่เจ้
ลูกแม่ ติ๊บไปเอ้ยหน่อย ติ๊บ ติ๊บ
มันเสื้อกล้ามนายมันน่ะ
นะ ถ่ายเอามา
ไปว่าลำบาก
เจ้าหน้าก็ทิ่มลูกมันให้มันแล้วนะนี่ มันบ่าย
แม่สำรองนะ
กินอะไรแม่ แป๊บเดียวนี่
เอาไปถ่ายเอากระท้อน
คนในหน้ากระดับนี่
แต่มาแก้แก้จะมาอื้อมาอื้อ
นั่นแหละพ่อ
แม่ไม่ได้นะภาคกันแต่ก็ต้องได้ได้กันดำ
เอาลงยูทูบ จนบ่ได้เฟซบุ๊กได้นี่
มันบ่แม่นโคโรนาอันนี้
อันนี้แหละครับ โคโรนา 2020 ครับ
อยู่ละหกแล้วนะ
ปอ
ลูกตัวนี้ก็เก็บต่อกันนี่
อันนี้โคโรนา 2019 อันนี้
ว้า เออ เว้าลูกตัวก็เก็บต่อ
ให้มันตื้นก่อน ให้มันตื้นก่อน
เก็บไปกันได้ไหมซะ อ้าว ผู้
อยู่ไส
ผู้ไทยผู้
เฮ้ย สั้นนะ
ยาวมา เฮ็ดนี่เนาะ แล้วเอามาเบิ่ง นุ่งบ่นุ่งมักโซ่คนไทย พาไปเกิดแม่น้ำมักโซ่ตัวนั้นสิเกิดแม่ พวกบอกก็ โอ้ย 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 ป่าเอ้ย โอ้ย โอ้ย ป่าเอ้ย โอ้ย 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 เบิ่งยากเนาะ เนาะ เพิ่นค่อยแข็ง
ฮะ ที่ค่อยกับไอ้มอนมือ โอ้ย ตาเนว่าเห็นอันนั้น ที่ค่อยเห็นมันแก้ส่งตามหนทางเลยอ่ะ เออ ถามไอ้มอนฮะ โอ้ย ข้อยเว้าพิลึกพิลั่นแก้ส่งเลย กระเบิดบ่มีหยังเลย สุดมันเกิดเลย มันบ่ายอ่ะ ตำรวจเขาพอจับ ข้อยเว้าอ่ะ บ้ากะจับ คนไทยเขายังจับ อันนี้ว่าประจานบ่ง่าย
พวกอะไรเอื้อแล้ววะ
เถื่อกะเถื่อโพด ค่อยล่อยังใครค่อยอ่ะ ข้อยกับอีมอนนะ งอนอย่าตะพูอ่ะ ถูกแก้ส่ง
เป็นหยังมันเป็นบ้า
ใหญ่เลย ซ้ำไว้ข้าวนี่แล้วมันเอา